เอาเลขเนาะเพิ่นน่ะเนาะ ก็ฝันเห็นเพิ่นก่อนดิ
ครับ
เล่นอยู่ศาลน่ะ โหงใหญ่อยู่ เล่นอยู่ แบบ
องค์ใหญ่
โอ้ยมันคือปูขึ้นมาสิเนาะอะไรวางสิ
ครับ
มันหยอกอยู่ในตาล่ะ บ่ได้มือที่สองมาก นี่แหละสองมือก็มาฝันเมื่อคืนเนี่ยนะ
ฝันว่าจังไหนเมื่อคืนนี่
โอ้ยฝันว่านอน เต็มโตอยู่
นอน
อืม
โอ้
หนอนมาจอบ่
นอนไหม มาจ่อเลยไหม
แต่ว่าบ่บ่ได้เสียชีวิตแม่นบ่จ้ะ
บ่
มาจอเป็นเป็น
จับบ่งไหนก็มีแต่หนอนไหม
อ๋อ
จับออกมาว้าไอ้หนังหนอนยังมาเต็มตัวแล้วท่าน
บ่แม่นอันผีบุญข้าวสากบ่มาท่วงถ้วยบ่
มันสิออกอายุเกนุชบ่
เออ หนอนแล้วโอ้ยจับบ่งไหนก็มีแต่หนอนแหม
อืม
แล้วเงื้อว่าท่านหนอนอีหยังว่าท่านถามเบิกซักเบิกซักว่าเบิ่งหนอนหนอนหลายหลายเต็มตัวเฮาว่าท่าน
สิบ่มีหนึ่งบ่
แล้วว่าป้าดมีแต่หนอนสีขาวหมดได้หนอนซั่นน่ะ
อืม
สีขาวแหม
บ่มาหนึ่งอีกบ่
โอ้ยแล้วว่าห้วยแล้วว่าสิ ก็บ่เคยฝันนั่นแหละในครั้งแรกชีวิตที่ฝันเห็นหนอนเนี่ย
จอเต็มโตเลยติ
โอ้ยเต็มเลย
คนนั่งมาหันเสียชีวิตมาจอยแล้ว
แม่น มีแต่หนอนแม่จับบังไหนก็จับขาจับแข้งนี่ขึ้นมาเลยหนอนน่ะ จับบังไหนมีแต่ขึ้นมาจับมีแต่หนอนน่ะแต่บ่ได้ของว่าเป็นหยังเนี่ยจับขึ้นมีแต่หนอนจังซี่แหละ
อืมแต่เจเจว่าจังใดบัดนี้เจคิดว่าจังใด
ฮะโอ้ยสงสัยแล้วล่ะ
สงสัยหยัง
เอาคือว่าผีบุญเขาสากมาหา
<laughs> ก็มัน โอ้ก็มาเนาะ
ไปเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเอาถ้วยเพิ่นมา
เอามาเฮ็ดหยัง
โอ้ยก็บ่ฮู้ว่าถ้วยเพิ่นเนาะ
เอามาจังได
ก็ไม่เห็นอยู่บ้านเนาะก็เลยฮู้ว่าถ้วยวัด
ฝันว่าจังไดเจ๊
มันเป็นบ่อนวด
ฮะ
มันเป็นบ่อนวด
บ่สิแม่นนะ
เอามานำ
มาแล้ว รถมาเห็นถ้วยวัดก็เห็นถ้วยเอ้าถ้วยนี่
ไปบุญข้าวสากเป็นบ่มื้อนั้นจักว่าแม่นไผเอาถ้วยวัดติดมือมาบ่ฮู้โตแม่นบ่
เจ้าของเออ เออ ไปกด บ่ฮู้เลย
มาจกกลางคืนเป็นจังไดก็เว้าให้ฟังแหน่เพิ่นมานำแบบ
อืมใส่ชุดไทยมามื้อนั้น
ฝันติ
ใส่ชุด โอ้ยหลับๆตื่นๆนั่นล่ะใส่ชุดไทยมาเลย
เออ
เครียดตึมๆยางมาทางวันนาทางมัน
ทั้งวัดนั่น
เออมาเลยมากับบักหน้าต่างเลย เข้ามาเลยแหมเข้ามาในบ้านน่ะ
อืม
มานั่งข้างๆเลยจับมือไว้จังซี่เลยแหม
เออ
เออหันข้างใส่ห้องสิบ่หันหน้าเลยหันข้างเลยแหม
อืม
ใส่ชุดไทยมา ชุดไทยสีชมพู
ไหลได้ติ
ว้าไหลแล้วมื้อนั้นไหลเลยแม่ดวงเอิ้นเอาตัวนั้น
ผีมาท่วงถ้วย
ได้เว้า ได้เว้ากันบ่
แม่ บ่ทันได้เว้าว่าเขาบ่หันหน้ามาหาเลย
อ๋อ
มีแต่เขาจับมือไว้ซื่อเขาก็ไหลทางนี้ไหลแล้ว
อืม
แม่ดวงก็เลยเอิ้นเอามื้อนั้น โอ้เพิ่นว่าโอ้มันแม่นธรรมดาเด้อตัวนั้นดอก
ไปหลงเอาถ้วยวัดติดถุงมา
วัดนั่น แม่น
แต่เอาไปคืนบ่บัดนี้
เอาไปขึ้นเมื่อวานนี่เอาไปขึ้นบ้านก่อนน่ะเอาขึ้นแล้วบอกเพิ่นแล้ว
สมัยแต่กี้อันผู้ใดก็ญาติเจนุชไปหลงเอาถ้วยวัดมาจังซี่ล่ะ
พ่อ อ๋อ
เขามานำบ่ช่วงนั้น
ปูมาปูโอปอ
เออเออเว้าฟัง
เอามาสองใบ
อืม
เพิ่นเอามากับเขามาเนาะ มาจังซี่ละยามเว้นจังซี่ละ
โอ้เอามาค่าถ้วย
มาค่าถ้วยเลยบ่ก็ถือมันบ่ได้คิดหยังเนาะ มา ในมื้อแลงก็นำมานำเอาอีกคือเก่าถ้วยน่ะ
เพิ่นบอกว่าจั่งใด
เพิ่นว่าอั่นเพิ่นมาหาพ่อโอปอว่า เอาถ้วยไปคืนเพิ่น อืม
มาทวงเลย
มาทวงเลยคืนนั่นเลย
โอ้อันนี้รอบสองเจอกับเจนุช
นั่นล่ะ แม่นเราสองเจอกับเจนุชจังค่อยเชื่อเลย
จึงค่อยเสียตินี่ อืม
ว่าแต่เพิ่นแบบ เว้าเว้าเล่นกันเนาะมันบ่แม่นเขามาเจอเจ้าของแล้วโอ้ บ่ธรรมดาวัดนี่ว่าบ่ธรรมดา มีแต่คนแบบว่าเพิ่นตุยเนาะตุยแบบ
ตุยโหง
บ่ดีอะ รถส้นรถหยังไปนะเพิ่นก็เอามาไว้นี่หมดน่ะ
อืมบัดนี้มื้อนั้นเจนุชเอาเลข
มา
น้ำปูนี่มันสิมีเปลี่ยนแปลงบ่
บ่บ่บ่คิดว่าบ่เปลี่ยนนะ
เห็นคักบ่มื้อนั้น
เห็นคักบ่
เป็นแบบใดคือว่าเห็นเลขคัก
เลขแปดสิอยู่จังซี่แหมติดกันจังซี่แหม
โอ้สองหน่วยเลย
เออสองหน่วยโลดติดกันจังซี่แหม
อย่าว่าศูนย์ศูนย์
นี่ติดกันสิแหม
เลขแปด
เลขแปด
ฮะ ติดกันแบบนี้แหม มันนี่ก็มาเลขสี่เลขสี่อยู่ท่าอยู่ติดกันอีกเลขจังสี่จังสี่จังสี่มาจังสี่แล้วก็ห้านี่ห้าหันจังสี่ได้บ่นี่หาหันหันจังสี่ขึ้นมาจังสี่ได้บ่นี่จังซี่จังซี่จังซี่นี่เฮาเห็นแบบนี้เลย ก็เลยมักเลย
ไหนมา
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า
แม่น พอเสียงแล้วก็มาฝันเห็นหนอนนี่เด้ ฝันเห็นหนอนเต็มตัวของ ก็เลยมั่นใจซะเอาตัวเดียวนี่ล่ะ ก็บ่เอาตัวอื่นแล้ว
แปดสี่ห้าแต่ว่าขอถามขอถามเพื่อแทน
จ้ะ
เอฟ ซี
จ้ะ
เจนุชอายุเท่าไหร่ค่ะ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
นั่น
ห้าสิบสาม
อันนี้ถามเพื่อเพราะว่าเพื่อ
อืม
เอฟ ซี ว่าเอาเจนุชอายุเท่าไหร่ก็ถามให้เลย
จ้ะ
แต่ว่าเลขเจนุชปล่อยไปแล้วก็คือ
ห้าสิบสาม
ตัวใดสามตัว
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า
สองตัวเจนุชปล่อยตัวใด
หกแปดเก้าแปดหกแปดเก้าแปด
หกแปด
แปด หกแปดเก้าแปด
หกแปด
อายุเจนุช
อายุห้าสิบสาม
ห้าสิบสามเนาะ
ก็เกิดพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่
ฟังเอาเด้อ เอฟ ซี
ก็คือสิบ่ตีจากจากฝันล่าสุดนี่ที่ว่าฝันเห็นหนอนบ่ตีบ่ ฮะ
แต่ว่าให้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 ตีนะ
เสื้ออายุเจ้าของ
จ้า
ให้ตีแต่ว่ามันกับ มันก็เป็นเนาะนอนกันนึงเนาะ
อืม
อุ้ย
แม่นหยัง
<laughs>
แม่นหยังล่ะ
ถ้าตีกัน <laughs> ที่สิบเอ็ด
หนึ่งสี่
เป็นหยังคือหัวหัวเฮ็ดหยัง
จักมักนี่อยู่
เราอยากนั่
นี่ล่ะเจนุชเจ้าเจ้าบอกแม่ก้อนเนี่ยถือสามตัวเป๊ะๆเจ้ากับหัวสิเขาเจ้าได้บ่เสีย
เราอยากนั่
อืม
อืม
นี่แหละแต่ว่าอีหลีเด้แต่ว่า
อีหลีเด้อพี่น้องอีหลี
เจ้ายัง
เออ
อ่า
มาคือเก่าอยู่บ่หนึ่งสี่
ยังหนักอยู่นี่มักอยู่ดิตัวนี้ แต่ว่า
เออมันเออมันสิมาน้ำก้นบ่ติ
กันยังว่าอยู่คิดอยู่เนี่ยว่า ฉันเห็นหนอนเนาะ
นอน
หนอนก็นึ่งนะ
นอนกะหนึ่งเ
จ้า
เออ
กนุดกะน้ำสี่
แม่น
กะสี่หนึ่งหนึ่งสี่
แม่น ก็ยังว่ามันสินำหลังบ่ยังว่าอยู่นี่คิดอยู่นี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงแต่ว่า
สรุปป่านนี้สิเอาตัวใดแน่เจสรุปบทนี่
เลขเจนุช
แต่ว่าก็
เดี๋ยวเขียนลงติ
เอาก็เลขสามตัวคือเก่า
เลขที่ขอน้ำปูเนาะ
สามตัวสองตัว
แม่นที่แน่ๆก็เอาน้ำปู เพราะว่าขอเพิ่น
ซึ่งนี่กับกันเอาเป็นตัวกันไว้
แม่นโตกันไว้
ตัวนี้ก็เป็นล่างตัว
อ่านั่นล่ะ
เจนุชเราเอาอีหลีเด้อพี่น้อง
บ่อีหลีอันนี้
อันนี้ว่าทั้งเว้าทั้งหัว
บ่มีอัน
เอาที่
เราถือสามตัวเป๊ะ
เก่าเขียนใหม่ซะ
เขียน
ที่ผี
เออ
ไหม
มาตาม
ก็เขียน
เขียน
ถ้วยนี่
ไว้
ไหมเขียนไหมเอาปาก
แต่งชุดอะไรเจ๊
ใส่ชุดไทย
กามาลงอีกมา เดี๋ยวเขียนให้
สีชมพู
อายุประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวว่าได้เอาปากกามา
คนนี่ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบ
ประมาณห้าสิบขึ้นนะ
มาบีบ
มาจับมือสิแหมประมาณห้าสิบขึ้น
จ้องหน้าเจนุชไหมครับ
หันข้างให้ หันข้างจังหันหันข้างจับมือ
ครับ
ไปทางตีนพุ่นละหันจังซี่เลยบ่บ่สู้หน้านะ อืม เพิ่นศูนย์เว่อเว่อมาโพด้
เดือนเกา เออโอ้เดี๋ยวจะเขียนแปด
เพิ่นศูนย์หน่อยค่ะ ประมาณหมู่พ่อเพิ่นนั่นมาเนาะยามมื้อเช้าก็เลยเอาไปขึ้นวัด ฮะ ผู้หญิง ก็เลยไปขึ้น ปู่ระวางไหนแล้วก็สิโหแล้วหัวหลอกกันตายปู่แล้วมันเมื่อวานเอาถ้วยไปปู่
เจนุชตัวมักตัวชอบของเจตัวใดครับวงกลมตัวใด
ตกเท่าตกสอบบ่
ครับ
แปดแปดสี่ห้า
สามตัวได้ตอนนี้เจ๊
อ่าแปดสี่ห้าตัวมักเด้อ ตัวร่องกันนั่นล่ะ
ตัวไหนตัวรอง
หกแปดอ่ะ เออนั่นล่ะมัก มักจังซี่ล่ะมัก
มาจังซี่เนาะ
มักแล้ว
แต่ว่ากะอันนี้ถามเพื่อ
กันไว้
เอฟ ซี ซื่อๆว่า เพราะว่า ขณะ เอฟ ซี ได้ฟังความฝันเจนุชว่านอนจอเพิ่นต้องถามอยู่แล้วว่าเจนุชอายุเท่าไหร่ก็เลยถามเพื่อให้
แม่นเพิ่นต้องถามอยู่แล้วล่ะ
จอรูปไปใช้กระถือตะหนอนเนาะ
แม่น
บัดนี้แต่คันเจนุชแปลความฝันที่ว่านอนจอกับแปลของนอนเป็นหนึ่งเจนุชน้ำซีก็เป็นหนึ่งซีอันนี้กันไว้
กันไว้แม่น
แต่ว่าตัวที่เจนุชมักสุดๆก็คือ
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้าเลขของน้ำปู
จ้ะ
กับ
หกแปด
หกแปดเนาะ
นี่แค่นี้ล่ะ
บ่หลายตัวดอก
บ่บอกว่าหลายตัวเพราะว่าบ่นั่น
เนาะค่ะเอฟซี
มักแค่นั้น
อ่ะให้ เจนุชยก นี่นะคะ
ตัวมักตัวชอบของเจตัวใดก็ครับ
แปดสี่ห้า
ตัววงกลมแม่นบ่ครับ
จ้ะตัววงกลม
แยกมาทางนี้เจ๊ แปดสี่ห้าแปดสี่แปดห้าสี่ห้านี่ก็ตัดมาจากเลขสามตัว แล้วก็หกแปดแล้วก็เก้าแปดนี่ก็คือกลับหัว
กัน
กลับหัว
หกกับเก้า
จ้ะ
คือ
ถ้า
อายุเจ๊ห้าสิบสามแล้วก็เลขตามเลขฝันหมดก่อนมันมาหนึ่งสี่แล้วก็มันมาฝันเห็นหนอน
แมน เจาะ
จอก็เลย หนึ่งสี่
ฝันเห็นหนอนจอตัวเอง
วันนี้ มีไปที่มาของเลขเจนุช
แต่เลขเจนุชที่จริงก็คือแปดสี่ห้ากับหกแปด
แม่น
อันนั้นเท่ากับกันกับหัวแล้วก็ตัดสองตัวให้มันเลยเบิ่งเหลียวเบิ่งในกระดาษมันเลยเบิ่งขึ้นหลายซื่อๆจ้ะ
แต่ว่ามันบ่หลาย
เอฟซีสังเกต
ออกไปตัดออกให้เพิ่นซื่อๆงวดบ่หันบ่ได้ตัดให้เพิ่นเนาะ
บัตรพันทั้งขวานี่คือพับแต่เจ๊
เอาตัวแข็งแข็งนี่
อ่านี่
ตัวได้พันคุณพันเจ๊
ตัวแข็งแข็ง
ฮะ
ตัวได้พันคุณพันน่ะ
นี่ล่ะอันโปะไว้นี่ล่ะสีเขียวล่ะอันวงอันวงไว้นี่ล่ะ
อันนี้เขียวบ่ อันตัวว่องไวเนาะ
โปไว้ติ
แม่น
พันคูณพัน
โอ้คือได้จังกระมูสบายนี่พันคุณพันเลย
เมื่อมันบัง
เออบ่เห็นเบิดว่าสั้น
สิอวยอวยมาได้อบัดนี้
โอเคครับ
อยากได้จังๆอยากได้พันคุณพันคือเพิ่นบ่
อยากได้จังๆคือเพิ่น
พี่น้องแคปแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง ก็ปิวแล้วบัดนี้
เด็กน้ำเมี่ยงบาดาลมาก